สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดูไฮไลท์การเล่นศึกราชาเช่นเคยนะฮะ รอบนี้ผมก็ได้เป็นฝ่ายตั้งรับนะฮะ แบนตัวเหมือนก่อนอัพ patch เลยนะครับ ผมยังคิดมุกใหม่ไม่ออกนะ ก็แบนตัวเซตเดิมไปก่อนนะฮะ เขาจะเล่น stun หรือเปล่านะฮะ เพราะว่ามีแบนมัจฉาเวจีนะ แต่ว่าก็ทางฝั่งผมก็เช่นเคยนะฮะ จงใจที่จะเล่นไฟนะฮะ ก็เอาจิวยี่ลงไปก่อนนะครับปกติผมเล่นนี่เอ่อเล่นฝ่ายรุกก็จะเล่นสตันนะ แต่ทีนี้มาโดนกับตัวเองบ้างนะฮะ ก็คือได้ฝ่ายตั้งรับแล้วก็เจอคู่ต่อสู้เนี่ยเล่นการแบนมัจฉาเวจีนะฮะ โอ้ดูเหมือนเขาจะพลาดนะฮะ ไม่ยอม ไม่ยอมเลือกเสี่ยวเกี้ยวไปนะฮะ ไม่ยอมตัดคอมโบผมนะฮะ ผมก็เลยทำการเลือกมาเลยนะฮะ เสี่ยวเกี้ยว ตัวฮีลเขาแบนไปหมดเลยนะฮะ ผมก็ดึงมานะ ตัวฮีลมีสี่ตัวเขาแบนไปสามนะฮะ เหลือตัวเดียวผมก็ดึงมานะ รูปการแบบนี้ก็ทำให้เขาเสียเปรียบมากๆแล้วนะฮะ เจอทั้งคอมโบจิวยี่เสี่ยวเกี้ยวนะฮะ แถมไม่มีตัวฮีลเลยนะฮะ แต่เขาก็ได้ตัว damage ไปสองตัวนะฮะ กาเซียงแล้วก็เตียวหุยอย่าลืมนะฮะ เวลาเราเล่นแบนมัจฉาเวจี อย่าลืมคำนึงถึงการที่จะต้องเอาตัวสตันเนี่ยลงมาเล่นด้วยนะฮะ ดูซิว่าคราวนี้ผมจะสามารถรับมือได้ไหมนะฮะเขาเลือกตัว damage มาอีกหนึ่งตัวนะฮะ ก็คือเตียนอุยนะฮะ แล้วก็เอาอ้วนสุดมาลดโทสะทางด้านของเสี่ยวเกี้ยวนะฮะ แล้วก็เร่งโทสะให้ทีมได้ด้วยนะครับเขาแบนมัจฉาเวจีแท้ๆนะ เขาไม่ยอมเล่นสตันเลือกตัวสตันมาลงเลยนะ ผมก็เลือกอุยเอียนมาลงเผื่อไว้ก่อนนะฮะ ตัวหนึ่ง แล้วก็จะเลือกทางด้านตัวของจูล่งฮะ เป็นตัว damage มาด้วยนะฮะ มันเสริม buff กันกับทางด้านของอุยเอียนด้วยนะครับ ก็ผมก็กะจะเผด็จศึกเขาเลยนะฮะ เพราะว่าเขาไม่มีตัวฮีลนะครับ เดี๋ยวรอดูทางเขาก่อนนะฮะว่า สองตัวสุดท้ายเนี่ยเขาจะเลือกตัวอะไรมานะฮะ ครับก็เขาเลือกตัวสตันมาลงเซตสุดท้ายนะสองตัวสุดท้าย ผมก็ก๊อปปี้เสี่ยวเกี้ยวเพิ่มมาอีกตัวนะฮะ ก็มีทั้งไฟมีทั้งโล่อมตะมีทั้งตัว heal มีทั้งตัว stun มีทั้งตัว damage นะฮะทีมผม น่าจะพอรับมือไหวนะฮะ จริงๆตัวเสี่ยวเกี้ยวที่ผมลงตัวสุดท้ายเนี่ยจะเลือกเป็นก๊อปปี้อุยเอียนก็ดีนะฮะ มาสกัดทางด้านของโจหยินแล้วก็กองซุนจ้านนะฮะ โจหยินอาจจะสกัดไม่ได้นะก็ไปลุ้น turn หลังๆเอาได้นะฮะ แต่เลือกเสี่ยวเกี้ยวสองตัวมาก็ดีฮะ เนี่ยฮะเวลาติดพิษเขา skill นะฮะเสี่ยวเกี้ยวก็ โล่อมตะไปเด้งนะฮะก็จะทำให้ ล้างพิษได้ในตัวนะฮะ นี่ฮะนอกจาก ล้างพิษได้แล้วยังแก้ stun ได้ด้วยนะฮะก็คือเป็น เอฟเฟกต์ skill ของเสี่ยวเกี้ยวนะครับ ล้างเอฟเฟกต์ควบคุมนะฮะ จูลงฮะกวาดทีเดียวฮะ สี่ตัวเลยฮะ มาแล้วก็สองตัวสุดท้ายเขาดันติดหลบหลีกนะฮะ
ซุนฮกเหนือกลิ่น
จูยี่ผมก็ ก็คงจะเดี้ยงนะฮะรอบนี้ ไม่เป็นไรฮะ เราได้เปรียบอยู่นะครับ
ป้องกันแน่นหนา
เขาก็พลาดนะฮะปล่อยให้เสี่ยวเกี้ยวหลุดมา combo กับจิวยี่นะฮะ
กระดูกกระหายเลือด
เก็บหมดแล้วฮะเหลือแต่ผีเตียวหุยนะครับ จูล่งก็ตีไปฮะก็ยังได้เลือดจากเปอร์เซ็นต์ skill มานะครับ เกรดก็เยอะเลยนะฮะยี่สิบเก้า เป็นผลพวงมาจากถุงละโมบนะฮะ ครับก็ จบไปแล้วนะฮะสำหรับตัวอย่างการเล่นศึกราชาในคลิปนี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ